สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางเลขวิ่งแล้วก็เลขรูดนะครับผม ก็นะครับสำหรับแนวทางของวันที่หกเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่นะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นไม่มานะครับถ้าเกิดจะมาก็มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับผม นะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่ก็ถือว่าแต่ก็ถือว่ามาตรงรอบอยู่นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาตรงรอบอยู่นะครับ สำหรับตัวรูดเรา ผลนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับผม สามศูนย์เจ็ดกับแปดสองนะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับผมถ้าเกิดใครเอาเจ็ดไปวิ่งรูดนะครับก็เข้าไปที่เจ็ดศูนย์นะครับศูนย์เจ็ดนะครับในตัวเจาะนะครับตัวเน้นนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับหนึ่ง สาม สามกับศูนย์สามนะครับอืมตัววิ่งเรานะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นให้ในรอบพิเศษนะครับ ตัววิ่งนะครับถ้าเกิดใครหยิบยื่นนะครับสามนะครับไปวิ่งนะครับในรอบพิเศษนี้ ได้เฮทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แต่เสียดายเนาะไม่ได้เน้นให้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมที่ผมเน้นให้นะครับสี่ห้าศูนย์กับเจ็ดสองนะครับ พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสองนะครับผมตรงๆเลยนะครับส่วนตัวเจาะนะครับผมต้องขอโทษด้วยเนาะเจาะไปเจ็ดสาม เจ็ดสี่ออกเจ็ดสองนะครับ รอบปกติมานะครับผมส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับสองสองหนึ่งกับสองห้านะครับของเราไม่มีนะครับพี่หลุดไปเนาะผมสังเกตดูนะครับพี่น่าจะหลายงวดแล้วมั้งสองสอง สองสองหนึ่งเนี่ย มาบ่อยมากเลยนะครับเลขหามสามตัวนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับในสูตรนี้มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับผมสลับรอบปกติเนาะหลังจากเข้ามาสอง สองวันติดนะครับตัวที่เราเน้นให้เลยนะครับเนาะตัววิ่งตัวรูดนะครับเมื่อวานนี้มาแค่ตัวรูดนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ นะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับ ก็นะครับมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านเนาะทักทายเข้ามาในในไลน์นะครับเนาะขอขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับ วันนี้นะครับวันที่เจ็ดนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะนะครับผม สำหรับนะครับผมตัววิ่งนะครับตัววิ่ง ผมให้ไปที่ ห้า นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับ ตัวรูดนี้ผมฟันไปที่ เก้า นะครับ เน้นไปที่รอบนะครับ เน้นไปที่รอบปกติ นะครับผม ลองนะครับ ลองรอบพิเศษนะครับ ลองรอบพิเศษนะครับพี่ๆลองรอบพิเศษนะครับ ก็สายรูดนะครับก็จะมี เก้าสิบ นะครับ เก้าหนึ่ง นะครับผม เก้าสอง นะครับ เก้าสาม เก้าสี่ นะครับผม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้า นะครับ ส่วนในตัวเจาะตัวเน้นนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับ ในสูตรเม็ดเดียว ผมให้ไปที่ เก้าสิบ นะครับผม เก้าสอง นะครับ เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าเจ็ด นะครับพี่ๆ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับสำหรับตัวเจาะของเรานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนสามตัวนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ หลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับ ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับทุกๆกำลังแรงใจเลยนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับเนาะที่คอมเมนต์ทักทายเข้ามาขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ